เป็นงานวิวาห์ในฝันนะคะที่ได้มากกว่าในฝันเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของหมาก ปริญกับคิมเบอร์รี่นะคะล่าสุดว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเขาบอกว่าออกอาการภูมิใจมากในการแต่งงานของทั้งคู่ ซึ่งงานแต่งรอบแรกเนี่ยนะคะจะจัดขึ้นที่ประเทศอิตาลีค่ะ เพราะว่ารายละเอียดต่างๆ ที่อยู่ในการ์ดนั้นก็เกิดจากความคิดของทั้งคู่ แถมงานนี้โลโก้ MK นะคะที่ย่อมาจากหมากคิม นั้นก็ยังเป็นฝีมือการออกแบบของหมากเองด้วยค่ะ
ร้อนๆเลยนะ
ใช่ครับ
เห็นไหมมันจะมีความแบบ ดอกไม้ที่เขาชอบก็คือ peony แล้วก็ Lily of the Valley
ครับ
โอ้ยข้างหลังก็จะมี detail
โอ้ ถูกใจมากๆเลยครับผมจริงๆกว่าจะออกมาเป็นการ์ดใบนั้นก็เราก็ตัดสินใจอยู่นานแล้วก็ช่วยกันคิดเหมือนกัน ก็ไปคุยปรึกษากับทางร้านนะเนาะครับผมเขาก็ได้ทำออกมาได้แบบโดนใจมากๆถูกใจจริง
ก่อนมันมีหลาย choice ไหมครับพี่หมากก่อนหน้านี้
ๆ ก่อนหน้านี้เรายังไม่เคยเรายังก็เขาเรียกว่ายังไม่เห็นภาพ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาใส่ในนั้นดีแล้ว พอไปคุยกับที่ร้านนะครับ ก็ภาพมันก็ชัดขึ้น แล้วสุดท้ายมันก็จบมาในรูปแบบนั้น มีความเป็นเรามากๆเราก็ช่วยกันเลือกโลโก้ คิดโลโก้ เลือกสีเลือกอะไรอย่างนั้นนะครับ
ความพิเศษหรือไฮไลท์ของตัวการ์ดอะค่ะมันอยู่ตรงไหนหรือมีความหมายอะไรยังไง
มีความหมายอะไร ก็จริงๆในการ์ดอย่างที่ทุกคนเห็นก็นั่นก็คือสถานที่ที่เราจะไปจัดงานแต่งงานนะครับผมก็บรรยากาศมันจะเป็นแบบนั้น แล้วก็ตัวโลโก้นี่ก็พิเศษนิดนึงที่มันเป็นตัว M กับตัว K ซึ่งถ้าใคร เคยติดตามผลงานของผมอะไรเงี้ยผมเป็นคนวาดเอง แล้วก็อันเนี้ยทำให้มันดูมีทางการขึ้นทำให้มันดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสัญลักษณ์ของเราสองคน
ตัวรูปนี้ก็คือเป็นในส่วนของคิมเลยใช่ไหมครับพี่หมาก
ใช่ครับเขาก็เป็นคนดีไซน์แล้วก็น่าจะเป็นรูปนี้ที่เหมาะสมที่สุดแล้วอะไรเงี้ย
พอเห็นแล้วก็คือ
โอ้ยดีใจมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นขึ้นไปอีก เพราะว่ามันก็เอาจริงๆมันอีกแค่ไม่กี่เดือนเอง
จะเริ่มทยอยแจกเมื่อไหร่คะ
เนี่ยทยอยเลยครับ ก็คนแรกก็ได้รับไปแล้ว ก็แจกให้เพื่อนสนิทไปแล้วบ้าง แล้วก็เดี๋ยว
คนแรกคือใคร
คนแรกคือเพื่อนน้องคิมครับเพื่อนน้องคิม อีกคนเมื่อวานก็ไปให้คุณณเดชน์มาละใช่ใช่ก็เจอกันแล้ว แล้วก็ตื่นเต้นกันหมดละครับ
อย่างการ์ดเซตนี้กี่ใบครับพี่หมาก
เซตนี้เหรอ ก็
มันจะเหมือนกับงานที่ไทยที่กรุงเทพไหม
ไม่เหมือนครับ ก็การ์ดเดี๋ยว ที่งานที่ไทยจะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวรอดูแล้วกัน ก็เดี๋ยวออกแบบใหม่อีกทีหนึ่ง
สรุปเซตนี้กี่ใบครับ
เซตนี้กี่ใบ ก็ เซตนี้จะแจกสำหรับเพื่อนที่ได้ไปจริง ๆ แล้วก็ครอบครัว แค่นั้นประมาณ 60 ครับผมก็เห็นความคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน <laughs> ครับ
อันนี้เตรียมบินวันไหนนะคะที่จะไปดู
เตรียมบินวันไหนก็ปลายเดือนนี้แหละครับ ที่เตรียมจะไป ธุระเรื่องงานแต่งเนี่ยใช่ปลายเดือนครับ น้องก็ไปทำงานด้วยเราก็เลยแบบบินตามไปเพื่อที่ไปนี่แหละธุระเรื่องนี้
อย่างตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วทางโน้นนะครับ
ก็อย่างที่ประมาณก็ 80 80 แล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ตามครับผมตามนั้น
อีก 20%นี่เหลืออะไรคะพี่หมากหรือว่าเหลือเราสองคนที่จะไป
นี่แหละก็เหลือที่จะไปดูสถานที่ไปดูอาหารไปดูหน้างาน แล้วก็เรื่องสิ่งของต่างๆ ที่ต้องใช้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เรื่องแบบเรื่องคอนเซปต์ต่างๆก็คือมัน100%แล้ว
ใช่ ใช่น่าชัดเจนมากๆชัดเจนมาก
ทุกอย่างเป็นเหมือนที่เราคิดเอาไว้ทุกอย่าง
ๆใช่เป็นเหมือนแล้วก็ยิ่งกว่าอีก เพราะว่ามันก็จะมี option เขาก็จะมี option ให้มาเลือกอย่างเงี้ยพอมี option ปุ๊บเราก็จะยิ่งเห็นว่าเอ้ยแบบนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยเราก็จะเอาแบบนี้เออมันก็ยิ่งกว่าที่เราแบบคิดไว้
นอกจากนั้นนะคะเราก็จะพาไปชมความคืบหน้าของเรือนหอสุดอลังการของทั้งคู่ด้วยค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ